สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Melon Family Sweden ค่ะ และอีกเช่นเคยนะคะแม่อ้อมก็มีเคล็ดลับดีๆ มาฝากทุกคนอีกแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการทำวุ้นค่ะ เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้ อย่าเพิ่งทำวุ้นเป็นเด็ดขาด แม่อ้อมจะแยกเป็นข้อๆดังนี้นะคะ ข้อแรกสัดส่วนของวุ้นและของเหลวจะต้องมีความสมดุลกัน อย่างเช่น ปกติแล้วอ้อมใช้ยี่ห้อนี้ในการทำคลิปสอนเพื่อนๆนะคะ ว่าจะใช้สัดส่วนเท่าไหร่ อันนี้แม่อ้อมใช้อยู่ที่ สัดส่วน หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ สาม ถ้วยตวงนะคะ เนาะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ สาม ถ้วยตวงสำหรับยี่ห้อนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ยี่ห้ออื่น ให้เพื่อนๆลองก่อน ลองก่อนว่าดูตามสลากของเขาที่อยู่ข้างข้างหลังนะคะ ว่าเขาให้ใช้สัดส่วนเท่าไหร่ ในครั้งแรกทำตามเขาก่อน แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ชอบหรือมันอ่อนไปแข็งไปอะไรยังไง เราค่อยปรับปรุงเป็นครั้งต่อไปค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ที่จะลืมไม่ได้เลย เพื่อนๆนะคะ ต้องแช่วุ้นก่อนการทำวุ้น สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เสมอเสมอและเสมอนะคะ ห้ามลืมเป็นเด็ดขาด เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่แช่วุ้น ก่อนที่เราจะต้มวุ้นเนี่ย จะทำหนึ่งจะทำให้วุ้นไม่ละลาย สองไม่เซ็ตตัว สามก็คือถ้าเกิดมันละลายจริงๆต้มจริงๆนะคะ วุ้น ก็จะ มีความเหลวไป หรือว่าเราจะทำวุ้นไม่สำเร็จนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ห้ามลืมแช่วุ้นเด็ดขาดเลยค่ะ ในข้อถัดมา ถ้าเพื่อนๆอยากให้สีของวุ้นมีความขาวมีความใส ให้เพื่อนๆนะคะใช้น้ำตาลทรายขาว เพราะว่าน้ำตาลทรายขาวจะไม่มีสีใช่ไหมคะ เวลาที่เราไปผสมกับกะทิ เราไปผสมกับน้ำใบเตย ก็จะทำให้ได้น้ำใบเตย และก็ได้น้ำได้สีของกะทิสวยๆค่ะ ถ้าเราใช้น้ำตาลทรายแดงไปทำกับ ผสมกับน้ำใบเตย ก็จะทำให้สีใบเตยเปลี่ยนไปเนาะ ดังนั้นให้ใช้น้ำตาลทรายขาว ถ้าทุกคนอยากให้สีวุ้นออกมาสวยค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะทำวุ้นใบเตย อย่าใส่น้ำใบเตยในขั้นตอนแรกของการต้มเป็นเด็ดขาดนะคะ ให้เพื่อนๆแช่ผงวุ้น ต้มวุ้นให้ละลาย เติมน้ำตาลเติมทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วค่อยใส่น้ำ ใบเตยคั้นสดลงในขั้นตอนสุดท้ายจะทำให้สีน้ำใบเตยสวยแล้วก็คงความเขียวตามที่เราต้องการเลยค่ะ ข้อถัดไปนะคะ ในขั้นตอนของการทำวุ้น เพื่อนๆจะต้องคนวุ้นตลอดเวลา คนน้ำวุ้นตลอดเวลานะคะ ไม่เช่นนั้นวุ้นของเพื่อนๆจะไหม้อยู่ที่ก้นหม้อ จะทำให้มีกลิ่นไหม้และก็วุ้นติดก้นหม้อเยอะเลยค่ะ ข้อถัดมาค่ะ ประเภทของวุ้นค่ะ ประเภทของวุ้นก็สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นวุ้นหน้า วุ้นตัว วุ้นไข่ วุ้นชั้น วุ้นสังขยา วุ้นเหล่านี้นะคะเพื่อนๆ มีการมีขั้นตอนของการทำที่แตกต่าง มีเทคนิคในการเทวุ้นในแต่ละชั้น มีความแตกต่าง ดังนั้นเพื่อนๆต้องศึกษาว่าวุ้นที่เพื่อนๆจะทำมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างจะ
เพื่อที่นะคะ
ได้ทำวุ้นให้ประสบความสำเร็จในทุกๆครั้งที่เราจะทำวุ้นค่ะ และถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้เคล็ดลับ อยากรู้ว่าวิธีการทำวุ้นในแต่ละประเภท มีความแตกต่างอะไรยังไง อยากได้สูตรของวุ้นเป๊ะๆนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปชมคลิปในช่องของแม่อ้อมได้นะ แม่อ้อมทำคลิปเกี่ยวกับวุ้นไว้เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวแม่อ้อมใส่การ์ดไว้ในด้านบนนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆกดคลิกดูตอนนี้ได้เลย หรือถ้ายังไม่สะดวกดูท้ายคลิปค่ะ มีให้กดเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้แม่อ้อมไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม และใครอยากให้แม่อ้อมทำคลิปอะไร ติชมอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ